ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยังอาจารย์ทุกๆคน รวมไปถึง FC และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ พบเจอกันเช่นเคยนะครับผม ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับ พ้อกับผมคือเก่าครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อกันยามเช้าๆนะครับผมมื้อนี้ ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกแต่คืนเลยนะครับ กำลังนอนหลับม่วนๆนะครับผม ก็มี FC นะครับ โทรมาหาเลยนะครับ ก็เลยต้องฟ้าวอาบน้ำออกมาหาเล่านะครับผม คุณพ่อท่านนี้เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมานะครับผม เดินทางมาหาผมโดยตรงเลยนะครับ เดินทางมาหานกนะครับ ผมก็เลยจักสิไปทางใด กำลังตื่นงัวเงียอาบน้ำฟ้าวนะครับผม ฟ้าวออกมาหาเล่านะครับ เพราะว่าผมก็สิต้องไปขึ้นเวรคือกันนะครับมื้อนี้ กะเลยพาอาจารย์ท่านนี้นะครับ มาหาพ่อพรนะครับผม สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
คุณพ่อชื่อว่าจังไดครับ
อันครูเหวย ครูเหวย
อ๋อ ครูเหวยนะครับ เดินทางมาจากห้วยแถลงนะครับผม นี่แหละครับผม
ครับผม
FC ในช่องเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
คุณพ่อนี่เป็นคนพื้นเพอยู่ขุขันธ์อยู่แล้วเนาะ
อยู่ขุขันธ์ครับ
ครับ อยู่แถวตำบลตาอุดเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
นี่แหละครับ
อยู่บ้านตาอุดเลย ตาอุดใต้
อยู่บ้านตาอุดเลยนะครับผม แต่ว่าไปรับราชการอยู่
อยู่ห้วยแถลง
ห้วยแถลงนะครับผม ตอนนี้เกษียณแล้วเนาะพ่อ
ครับผม เกษียณแล้วครับ วันนี้บ่มีงานก็เลยออกมาหาเล่นสลา
อ๋อ บัดนี้มาหานก มาหานกจังใดล่ะพ่อ
โอ้ย ก็สิมาหานกฝึกนกต่อเนี่ยนะฝึกต่อ
โอ้ นะครับผม
ใหม่ๆนะ
เดี๋ยวสิให้พาเบิ่งกับพ่อพรเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
สวัสดีครับพ่อพร
สวัสดีครับ
โอ้ เป็นไดพ่อ
สบายดี
นี่คุณพ่อเหวยเพิ่นเดินทางมาหานกไปเล่น เพิ่นว่าพ่อมีแบ่งแน่บ่
มีครับ มี
มีอยู่เนาะ
ครับ มี
มีอยู่นะครับ เดี๋ยวก็คุยกับพ่อเหวยเลยเด้อ
ครับ
คุยกันเบิ่งนะครับผม
ครับ หลายโพดนก
หลายบ่นก
ล้อหลายคนเนี่ยบ้านนกเลยเนี่ยนับบ่ถ้วนเลยเนี่ย
นับว่าถวนนะครับพ่อเวยบอกโอ้ยบ่ได้มาโดนได้พ่อเวยผมบ่ได้เขามาหาพ่อพ่อโดนแล้ว
ตึ๊บเลย บ่เคยมาตั้งเที่ยวหนีไปตั้งแต่โดน
นี่นะครับ
โอ้หลายคักหลายนะ นี่แล้วให้
ปุ่น คอกงัวแม่นเบิดได้พ่อ
ครับผม
ปุ่นปุ่นแถวคอกงัวคอกหยังเนี่ยแม่นเบิด
ครับครับ
เบิ่งที่ล่ะ
แล้วก็ให้พ่อพรและจัดให้
นี่
นั่น
ที่นี่เลย
พ่อพอดแล้วเอาขึ้นไว้แล้วก็มี
นั่น
ปุ่นสองกุ๊กนะครับผม
เสียงใหญ่ เสียงใหญ่ครับหายากบ่มี
นี่นะครับ
นี่ผมเพิ่งฝึกในเดือนนี้
นานทันแล้ว
นี่ คันคุณหมอมาเนี่ยบ่ได้โดนไหน บ่เกิน2 มื้อ
เด้
นอกคุณหมอเนาะ
ครับ นี่นะครับ กะคุยกันเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ครับครับครับเดี๋ยว
มักตัวใดกะให้พ่อเวยเลือกเบิ่งถามพ่อพรเลยนกหลาย
ครับครับแล้วก็ถามเจ้าของนกนี่ละพ่อเพิ่นฮู้ ผมก็บ่ฮู้ปานใดดอก
<laughs> ครับโอ้ยสุดยอดเลยนะครับ คุณพ่อเวยนี่ มาจากห้วยแถลงเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับห้วยแถลงครับ
โอ้ไปออกจากขุขันธ์ไปแต่ปีใดพ่อ
โคราช ไอ้ ออกจากไหนออกจาก
ออกจากขุขันธ์ไหม
มาเมื่อกี้มาอัน6 โมงนี่นาย
บ่อ
ออกจากบ้านมานะ
อกจากบ้านไปที่ไป
ไปอยู่
โอ้
อยู่ห้วยแถลงนั่น
โอ้ยออกตั้งแต่28 พ้น
ป้
28
แต่ปี 28พ้นนะ
าดโถ สองแถ่ของแถ่นะครับ ไปรับราชการอยู่พุ่นเลยเนาะ
ครับผม
40 กว่าปีเลย
แล้วก็ได้กลับมาบ้านแน่บ่
เอา ก็มาเลยเทศกาลยังก็มาพวกศาสตร์
อ๋อของแท้นะครับ ที่เด็ดที่เด็ดนะครับผม
ปีใหม่ ปีใหม่ไทย
ครับผม
มาครับผม
ของแท้กันแถวโคราชเขาเอิ้นคู่เวยคู่เวยเนาะ
คู่เหวยครับคู่เหวย
ตอนนี้ก็เสียแล้ว
เกษียณแล้ว
ก็เลยหาของเล่นหาของเล่นนะครับผมนี่แหละครับมาหากับพ่อพรนี่
คนมักเนาะเล่นตั้งแต่น้อยเนาะ
อ๋อ
ตั้งแต่อยู่มัธยมพ้น
แต่น้อยกันพ่อก็เล่นอยู่แล้ว
เล่นครับเล่นอยู่ดี
โอ
เล่นนกนะ
้
ตั้งแต่เรียนมัธยมอยู่
ครับผม
คนมักเนาะมักนก
นี่แหละครับผมคนมัก ถึงเวลาตอนที่บ่ได้เล่นก็คือทำหน้าที่เจ้าของไปนะครับ
ตะอุดเดียวตะอุดใต้
ตะอุใต้ตะอุใต้
เยกิด
พอแต่เบิด
อัน
ผู้ใหญ่กิด
หน้าที่เจ้าของแล้วบัดนี้ก็หา
ผู้ใหญ่กิดที่เราตะอุดใต้
ตะอุใต้
ของเล่นที่เจ้าของมักนะครับผม
คือผู้ใหญ่อย่างว่าคู่มือนี่
อย่างเช่นของ
บ่แต่ก่อนนะ
ตะกอน
พ่อเวยท่านนี้นะครับ
กิด
ที่เด็ดนะครับผม
เกตบอละผู้ใหญ่นั่นตะกอนเนี่ยผู้ใหญ่
เดินทางมาจาก โคราชนะครับ
สูงกว่านั่นก็ อันผู้ใหญ่ชาติ
แต่เฮ็ดเร็วแห้ง
ในระหว่างที่ปล่อยให้คุณพ่อเสวยเนี่ย เพิ่นเลือกนกเบิงนกกับพ่อพรนะครับ ผมกสิพาท่านผู้ชมเบิงนก ของพ่อพรนะครับ ผมในรอบ โอ้โดนนะครับบ่ได้เข้ามาบ้านพ่อพรนะครับ ผม นี่แหละครับ พี่น้อง
ไว้ให้เด้อ
ท่านผู้ชม FC หรืออาจารย์ทุกๆท่านนะครับ
เสียงมวนนำ ถ้าเป็นต่อนี่จะเก่งมาก
หลายคือเก่านะครับผม
ดูดิถ้าเป็นต่อนี่จะเก่งมาก
พูด พี่น้องป้องไปเบิ่งเอาเด้อครับ
นี่ผมบอกออกหมดเลย
หลายคือเก่านะครับผมเบิ่งครับพี่น้อง แต่ยังหลายคือเก่านะครับผม ก็ให้ คุณพ่อสองคนเพิ่นคุยกันไปนะครับ ให้เพิ่นเลือก กันไปนะครับ ผมพาท่านผู้ชม ชมนกบ้านพ่อพรไปก่อนนะครับ พูนพี่น้อง พูน โอ้ยที่เด็ดแล้วพี่น้องเอ้ยหลายคัก หลายอีหลี หลายแห้งนะครับผม หลายจนถ้าเป็นผมนี่ โอ้ย หลงหลงหลงแท้แน่นอนจักตัวใดเป็นตัวใดนะครับ
เอาไปต่อ
ได้เราบอกพ่อเว้ย
<laughs> ก็ว่าเอานี่ละครับผม
อ๋อเอาตัวใด
นี่ละนกต่ออีพ่อนี่มา
โอ้เอานกต่อนะครับ ผมเอาของพ่อพรนะครับ นี่
ต่อนกต่อ
อันนี้ผมขับรถไป บ้านบิงเดอร์นี่
ครับบันบิง
อันนี้เอามาให้พ่อเอาไปเลี้ยงอยู่โคราชเด้อ
ครับผมครับครับเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
เป็น น้ำใจเนาะพ่อเนาะมิตรภาพติดปีกเบื้องที่เดินทางมาจาก
ครับครับผมขอบคุณขอบคุณขอบคุณ โคราช
ห้วยแถลงบ่ธรรมดาเลยครับห้วยแถลงมา
ห้วยแถลง <laughs>
ขุขันธ์นี่ประมาณจักกิโล
มาขุขันเนี่ย ตอนนี้มัน180 200ละ
ห้วยแถลงแหม
ห้วยแถลงมาครับ
เลียทางแหม
ครับไม่นี่มันผมมาทางลัดเลยนะมันตี200น่ะ200 กิโล
อ๋อมันบ่ไกลบ่พ่อ
บ่ไกล 200 กิโล
อ๋อ
200โล
มันผ่านมาสุรินทร์น่ะ
อ๋อครับ
มาเขามา226นะ
ห้วย
ห้วยแถลง
ห้วยแถลงนี่
โคราช
มันบ่ถึงโคราชนะนี่มันอยู่นี่ติดกับบุรีรัมย์นี่
อ๋อเป็นชายแดนระหว่างโคราชกับบุรีรัมย์เนาะอ๋อแมนแมนนะครับผม
ชายแดน ครับ ชายแดนชายแดน 200 กิโลหรือ
ถ้าจักราชมันจะอยู่ทาง
จักราชมันเกินมาพี่อีก
มาที่
ว่าจักราชห้วยแถลงกันยุบ
อันนี้ ตัวนี้ผมให้พ่อเอาไปเลี้ยงต่อเด้อพ่อเด้อ
ครับครับผมครับผม
นี่นะครับผมให้นกเป็นเชลยเจ้าลอยทั้งสองเลยพ่อ
ขอบคุณ ครับผม
นี่แหละให้
เอาไปเลี้ยงเอาไปเดี๋ยวเอาไปขุนไว้ก่อน
ครับผมครับผม
<laughs> ผมไว้ก่อนครับผม
นี่นะครับ มิตรภาพติดปีกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ตัวนี้จะมานกว่าเพื่อนเลย
เดินทางมาไกลนะครับผมจากห้วยแถลง
ตัวนี้
ตัวนี้
มาขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับผมกะ
บอกผมเลยตัวนี้มานแต่ว่า ได้เลยว่า
บ่มีของฝากให้กับจักสิวาจังใดเนาะพี่น้องเนาะใจจืดใจดำปานนั้น
บอกผมเลยว่าตัวนี้มานคือผมว่าบ่
แต่ว่าเป็นปีหมดแล้ว
บ่ ผมก็เลยขับรถจากบ้านพ่อพรเนี่ยครับไปเอานกอยู่อีกหม่องหนึงของผมนะครับ
อยู่บ้านบิง
เอาอยู่บ้านบิงนะครับ เอามาให้พ่อเวยเพิ่นไปช่ำไปเลี้ยงต่อนะครับผม
นี่แล้วอีพ่อ
ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่พ่อเวยแบ่งนกจากพ่อพรเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
นี่นะครับผมเป็นนกจังไดพ่อพร
นกกุ๊กหนึ่งครับ
อ๋อนกกุกหนึ่งเป็นนกต่อ
นกต่อครับ
นกต่อนะครับ ผมได้เฉลยหลายหรือยังพ่อ
20กว่าตัวแล้วครับ
โอ้ได้20กว่าตัวแล้วนะครับผม
ทอใกล้ๆได้ไม่ได้ไปทางอื่นนะ
โอ้ต่อแถวคู่ขันเนาะพ่อเนาะ
ครับ ไปหน้าไปหยังก็ได้
นี่นะครับผม
ครับครับ
เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะพ่อเว้ยเนาะ
ครับครับครับ
ครับจังไดก็คือสิได้กลับมาหาผมอีกผม
กลับมาแล้วก็มาเอาอีกนี่นะ
มาเอาอีกแท้นะครับผม
เอาตอนไหนมันว่าก็เอาไปต่อแล้วมันบ่ทันใจก็มาเอาไม่กันเลยตัว
ครับผมครับผม
นะอีพ่อเนาะ
ผมการันตีไว้ให้ ถ้าหากไม่ดีก็เอามาเปลี่ยนบักสองตัวนั้นก็ได้
เออนี่นะครับ ผมพ่อพรการันตี
เอา
ถ้าบ่ดีเอามาเปลี่ยนเอาเลย นี่นะครับผม
เอาโอเค
สบายใจ
ครับผม
นี่นะครับ เป็น
เอา
ที่บ่ผูกมัดกันนะ
ครับ เพราะว่าเป็นจังไดกะยังหน่อยๆก็เป็นคนคู่ขันน้ำกันเนาะพ่อเนาะ
ครับครับผม
เพียงแต่ว่า
เอาแบ่งกันแบ่งกันไป
เพียงแต่ว่าพ่อไปรับราชการอยู่ไกลซื่อๆเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
นี่นะครับ
ดั้งเดิมคนคู่ขันเนาะ
นี่นะครับ ส่วนสองตัวนี่เป็น
โอเคครับอีพ่อ
ของผมเองนะครับ ผมแบ่งให้พ่อเว้ยไปเลี้ยงนะครับสองตัวเลยนะครับพ่อเราอยากได้ตัวหนึ่งนะครับ ผมจับให้สองเลยอ่ะจับให้ไปเป็นคู่เลย
ครับผม
นั่น
นะ
คุณหมอเรื่องคนแรกที่อยู่ในกรงตัวหนึ่งหรือสอง
กับประมาณนี้นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับกะฝากเป็นกำลังใจให้กันน้ำนะครับ ผม
อันนี้25
ทีมงานไหนเดินทางกะขอให้ตลอดปลอดภัย ตามตัวหมายก็ขอให้ได้กำขากันสุผู้สุคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันสุผู้สุคนนะครับ ผม
ถ้าไม่ถูกใจ
เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปได้นะครับ มีข้อเสนอแนะอันใดนั่นก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันในช่องใดนะครับ ผมนกเขาใหญ่เมืองคูขันนะครับกะสวยแล้วนะครับ ผม2 โมงแล้วนะครับกะสิได้เดินทางไปเฮ็ดงานนะครับ ผมกะสิได้ไปเฮ็ดงานได้พ่อ
ครับผมเอา
พ่อพรครับ ผมสิไปเฮ็ดงานใด
ครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับ ผม
ขอบคุณครับ
ท้ายคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายนะครับ ผมกะผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขู่ขัน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ผม
ศรีสะเกษ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขู่ขันครับผม